วันนี้นะคะหนูนาจะต้องไปงานสำคัญค่ะ ซึ่งก็คือจะมีการเดินพรมแดงหรือ red carpet ซะด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้การแต่งตัวต้องเลิศหรูอลังการนะคะ เรามาเริ่มกันที่เสื้อผ้าดีกว่า อันนี้ เป็นไงคะ โอ้ตายละ เชยมากเลยอ่ะ แก๊สขนาดนี้ไม่ได้แน่ๆเลย เปลี่ยน นี่ดีกว่า นี่ เป็นไงบ้างคะ มันก็สวยดีหรอกนะ แต่ว่า หวานแหววขนาดนี้มัน ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของหนูนา ไม่ได้เลย เปลี่ยน นี่เลย นี่เลยค่ะ โอ้โห หรูเลิศมีดีไซน์อลังการขนาดนี้ ดูสิคะ detail สุดยอดขนาดนี้ ต้องตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเป็นไงคะ ตอนนี้เสื้อผ้าเราก็ได้เรียบร้อยแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องมาก มาเลือกทรงผม ผมทรงอะไรดีนะ เอาผมลอนใหญ่มี volume ดีกว่า จะให้ผมหนูนาเนี่ยเงางามแล้วก็มี volume เหมาะสมกับการเดิน red carpet ที่สุดเลย อย่างนี้ต้องหาตัวช่วยซะแล้ว ต้องนี่เลย LE'SASHA Power 4 ที่มีนี่ค่ะฟ้านี่เลยทัวมารีนที่ทำให้ผมไม่เสียแถมยังเงางามมี volume ตรงคอนเซปต์ Red Carpet ซะด้วย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะคะ นี่ หลังจากสระผมเสร็จเนี่ยเราก็เช็ดผมให้แห้งหมาดๆนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้นี่เลย จึงหัวเป่าเฉพาะที่นะคะ เป่าผมให้แห้งหมาดๆนี่ เห็นไหมคะว่าขนาดเนี่ยกำลังเหมาะมือมากๆเลย สามารถทำได้ง่ายๆเลยแทนที่เราจะแบบว่าใช้ไดร์อันใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีอันนี้เลยเหมาะมือมาก นะคะเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาแบ่งผมกันดีกว่า แบ่งตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงกลางด้านหลัง แบ่งเป็นสองฟากฝั่งอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่ง ตรงนี้ นะคะ ให้เห็นหู โอเค เสร็จแล้วก็จะเหลือด้านหลังตรงนี้เนี่ย เราก็จะแบ่งผมเป็นตาง แนวยาวลงมาอย่างนี้นะคะ ให้เป็นสองช่อด้านหน้ากับด้านหลังเท่าๆกัน เสร็จแล้ว เราก็จะเก็บ ผมด้านหลังก่อน ดึงผมให้ตึงๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ กิ๊บเลอซาช่าเก็บหนีบไว้เลยอย่างนี้ ชึบ นี่นะคะ อย่างนี้นะ โอเค แล้วเป็นช่อนี้แทน นี่ ดึงตึงๆอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บเลอซาช่า เหน็บเข้าไปอีกฟึ๊บนี่ค่ะ การแบ่งผมวิธีการง่ายๆแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้นี่เลยแกะมาฟิง นี่ค่ะหัวเป่าเพิ่ม volume นะคะ ใส่คลิกเข้าไปเลย คลิกนี่เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ผมช่อหน้าอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้งุ้มเข้าก่อนแล้วกันนะคะ งุ้มเข้าอย่างนี้เลย นะคะ นี่นะคะ มาใหม่วีก่อน ทำมุมอย่างนี้ นี่นะคะ นี่ ค่อยๆดึงลงมา ทำอย่างนี้นะคะ ค่อยดึงหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็ดึงหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ นะคะ อย่างนี้ไหมคะ อย่างนี้เก็บไปเลยนะคะหมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ดึงลงมาทำมุม 45 องศาเพื่อความสวยงามนะคะ นี่นะคะข้างหน้า นี่ เห็นไหมคะนี่เห็นชัดเลย เราก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าเราจะล็อกเก็บไว้ก่อน ล็อกเก็บเอาไว้ ขึ้นไปไว้ด้านบนนะคะ แล้วใช้กิ๊บนี้ เหน็บเอาไว้ เพื่อให้อยู่ทรง อีกข้างนึงดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ หมุนทำมุมอย่างนี้ เอ๊ะหมุนเข้าด้านในนะคะนี่ นี่ เรื่อยๆเลย มาถึงปลายนะคะ แล้วขึ้นไปอย่างนี้ ถ้าดึงเข้าเรื่อยๆ หมุนเข้าไปเรื่อยๆหมุนเข้าไปเรื่อยๆ ค้างไว้นะคะถ้าอยากให้มีวอลลุ่มที่สวยงามเราก็ค้างไว้นิดนึงยึบ นี่ แล้วก็ค่อยๆถลายลงมา โอ้โห ว้าวนี่ เห็นไหมคะ เป็นวอลลุ่มสวยงามมากเลย เอ๊ เราก็จะเก็บไว้ก่อน หมุนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ด้านบนก่อนจุ๊บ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 นะ นี่เลยใช้กิ๊บเลอซาช่านะคะ เหน็บไว้ก่อนอย่างนี้ อึ๊บชึบพอได้ก้นหอยสองข้างนี้แล้วนะคะเรามาทำช่อต่อไปกันเลยดีกว่านะคะอันนี้ด้านหน้าจะม้วนเข้าอันนี้ม้วนออกดีกว่านะคะจะได้มีหลายวอลลุ่มในทรงเดียวกัน เริ่มกันเลยชึ้งดึงออกมานะคะ อย่างนี้ นี่ มันออกอย่างนี้ นะคะ ค่อยๆดึงมา นี่นะคะ เห็นนี้ไหมคะตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงนี้ปลายเราก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ดึงออกไปค่อยๆดึงออกไป แล้วค่อยๆหมุนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะหมุนขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้ ย้ำๆได้ย้ำๆนะคะ ค่อยๆปล่อยลงมา โอ้ สุดยอดจริงๆ ใช้ง่ายมากๆเลยอะขนาดโซนี่หนูนาเพิ่งทำเองครั้งแรกนะคะยังบอกว่า โอ้โหสุดยอดจริงๆมา เก็บขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่านะคะเพื่อความ งดงามนะคะเราจะได้ คงสภาพเป็นลอนอยู่สวยขนาดนี้ เก็บเป็นก้นหอยเหมือนเดิมตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้กิฟเลซาช่าเนี่ย แปะเอาไว้เหมือนเดิม นี่ เรามีก้นหอย2อันแล้วเราก็ทำก้นหอยแบบนี้ให้ทั่วทั้งหัวเลยนะคะเสร็จแล้วก็จะได้ทรงผมที่ออกมาสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ ก้นหอยเต็มทั่วทั้งหัวแล้วนี่เราก็จะล็อกไว้นะคะแต่ ดูให้ดีๆนะคะตรงนี้คือเคล็ดลับสำคัญค่ะพอเป็นอย่างนี้แล้วนะคะเราจะเปลี่ยนหัวค่ะ นี่ ใช้อันนี้เลย คลิกนี่หัวได้เฉพาะจุดนะคะ และเปลี่ยนไปตรงนี้เห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็นระดับที่เป็นลมเย็นนี่ลมจะเย็นนะคะแล้วเราจะเอามาเป่าที่ก้นหอยเพราะความเย็นเนี่ยจะทำให้ล็อกลอนเอาไว้ได้ดีมากเลยนะคะนี่เราก็เป่าให้ทั่วเลยนะคะ ให้จากก้นหอยร้อนๆเนี่ยกลายเย็นขึ้นมานะคะ ทั่วด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย นี่ แล้วพอแกะออกมานะคะลอนก็จะอยู่อย่างสวยงามไปตลอดทั้งวันเลยค่ะ นี่ นะคะ โอเคค่ะ มา เรามาลองแกะดูผลงานกันดีกว่า ทำ ตริง โห นี่นะคะ คงอยู่เป็นลอนสวยงามมากๆด้านหลังด้วย นะคะ นี่คือลอนออกนะคะ นี่ลอนเข้าแล้วก็ลอนออกเห็นไหม โอ้ยสวยจริงๆเลย อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โหย โอ้โห ลอนออกลอนเข้า สวยมาก ไม่น่าเชื่อเลยอะ นึกว่าเป็นช่างมาจากฝรั่งเศส เห็นไหมคะ แต่ว่าเราจะไปทรงนี้ไม่ได้นะคะ ทรงนี้ยังไม่สวยเกินพอ เรามีเคล็ดลับอีกอย่างหนึงค่ะ นี่นะคะทุกคน ก้มหัวลงข้างล่างค่ะ ทุบ แล้วก็สะบัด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  อย่างนี้นะคะ คลี่ให้ลอนกระจายกระจายกระจายนะคะ แล้วก็ ขึ้นมา ว้าว โอ้โห ตื่นนอนขนาดนี้สวยขนาดนี้แล้วก็ สวยไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายแค่นี้ง่ายนิดเดียวเองค่ะ หนูนาทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ แล้ววันนี้หนูนาก็พร้อมที่จะไปเดินพรมแดงแล้วนะคะ ลิมูซีนมาสิ เร็วๆเลย พร้อมไหมเนี่ย จะเดินพรมแดงแล้ว สวยค่ะ